Hello สวัสดีทุกท่านครับผมอยู่กับสงกรานต์ที่ชมนะวันนี้นะฮะเรามาแบบเราไม่เชิงมาเล่น LR นั่นเองเนาะวันนี้นะฮะเราจะมาจัดอันดับ 5 อันดับการ์ดโคตรน่ารำคาญในเกม LR กันนั่นเองเนาะในเกม LR นะฮะเป็นเกมการ์ดที่พวกเรารู้จักหรือพวกเราเคยเล่นกันดีเนาะซึ่งมันก็มีการ์ดที่เราชอบและอย่างมันก็มีการ์ดที่เราเกลียดด้วย ซึ่งภายในวันนี้เรามาจัด5อันดับกันเนาะไปดูกันเลยอันดับที่ 5 เลยละกัน อันดับที่ 5 นะคะเป็นการ์ดจาก Battle City เนาะมี cost ถึง 6 และเป็นการ์ด burst ใช่ฮะ ผมพูดถึงมินิมอฟมินิมอฟทำไมอยู่อันดับ 5 หนึ่งเลยคือมินิมอฟนะฮะมันเป็นการ์ด cost 6แบบ burst ถ้าเกิดความสามารถก็คือแบบเวลาเอาการ์ดเนี่ยจิ้มใส่ unit ใคร unit ตัวไหนก็ได้ unit ตัวนั้นจะกลายเป็น 3-3 ไม่พอ unit ตัวนั้นจะโดนใบด้วยฮะ เอาง่ายๆ คือถึงคุณจะมี Attack เป็น 10 10 หรือ1หรือ 100 100 200 200อ่ะโดนมินิมอฟเข้าไปกลายเป็น 3-3 แน่นอน ซึ่งนอกจากถามว่าทำไมอยู่อันดับ 5 เพราะมินิมอฟนะฮะมัน cost 6 ซึ่ง cost 6 ในเกมนี้เป็นอะไรที่จ่ายแบบเยอะมาก เราจ่าย cost 6 ไปแต่ unit นั้นยังไม่ตายยังมีบล็อก 33ใบบล็อกอยู่ซึ่ง 33 มันก็บล็อก fearsome ได้เนาะ มินิมอฟก็เลยจะอยู่อันดับ 5 นั่นเอง ไปอันดับต่อไปกันเลย อันดับที่ 4 คือไม่อยู่ไหนไกลเลยทุกคนนะเป็นการ์ดด้วยประจำตัวแอนดี้เรานั่นเองก็คือ Disintegrate ฮะ ถามว่าทำไม Disintegrate ถึงเป็นการ์ดที่น่ารำคาญ เพราะ Disintegrate นะฮะเป็นการ์ด ping ที่เก่งที่สุดในบรรดาการ์ด ping ทั้งหมดแล้ว เพราะว่าการ์ดนี้นะคะเมื่อ unit อ่ะโดน Disintegrate เข้าไป unit ตัวนั้นนะคะจะตายทันทีเมื่อได้รับความเสียหาย ซึ่งบอกเลยว่าขี้โกงมาก คือแบบมันคือ Scorched Earth เวอร์ชัน cost ถูกกว่านั่นเองเนาะเอาง่ายๆคือถ้าเกิดคุณโดน Disintegrate เข้าไป แล้วคุณสามารถโดนแมงมุม1-1 trade ตายได้นั่นเอง เว้นแต่ว่าคุณจะมี tough หรือว่าคุณมี barrier หรือว่ามี spell shield นั่นเองเนาะซึ่งก็นั่นแหละฮะนั่นคือสิ่งที่ Disintegrate แพ้ Disintegrate มันแพ้แค่สามอย่างนี่เนาะโอเคไปอันดับต่อไปกันเลย อันดับที่ 3 อันดับที่ 3 นะฮะ แล้วก็วนมา Battle City อีกแล้วทุกคนเนาะ อันดับที่ 3 นะฮะ เป็นการ์ดที่ชื่อว่า Plank Plank มันคืออะไร Plank นะฮะ คือการ์ดเวท cost 1ที่เป็นโฟกัส ที่เสกมาได้เท่านั้นไม่สามารถใส่มาใน deck ได้ ความสามารถมันคืออะไร ก็ตามนี้เลยฮะ มันจะใช้แล้วมันจะเปิดการ์ด2ใบบนมือของศัตรู ซึ่งการ์ด2ใบนั้นมันจะเลือกได้แค่1ใบ ซึ่งไอใบที่เลือกนั้นนะอาจจะมีสิทธิ์โดนเพิ่ม cost หรือถ้าเป็น unit ก็จะแบบก็จะโดน can block หรือไม่ก็ของม่วง หรือไม่ก็ลด damage นั่นเอง เอาง่ายๆคือมันเป็นการ์ดที่โคตรกวน <laughs> โคตรกวนอ่ะ เป็นการ์ดที่แบบออกมาครั้งแรกนี่ใครหลายๆคนก็บ่นกันยับเลยนะฮะ ก็เลยให้อยู่อันดับ3ไปเนาะคือแบบมันเป็นการ์ดที่ปั่นป่วนเกมได้อย่างดี ไปกันเลย อันดับที่2นะฮะ อันดับที่2แล้วก็ยังอยู่ Battle City นั่นเองเนาะ ก็คืออีนี่ฮะ Aloof Traveler Aloof Traveler คืออะไร Aloof Traveler ก็เป็นการ cost 4 Battle City stat ก็ตามนี้เลยนะ Attack 2เลือด3ความสามารถมันคืออะไร ความสามารถมันคือถ้าใช้การ์ดนี้แล้วเราจะจั่วหนึ่งใบฝ่ายตรงข้ามก็จั่วหนึ่งใบนั่นแหละ แต่ว่าฝ่ายตรงข้ามจะต้องทิ้งการ์ดที่ cost เยอะที่สุด นั่นแหละฮะ ทิ้งการ์ดที่ cost เยอะที่สุด ซึ่งการ์ด cost เยอะๆในเกมนี้อ่ะมันรวมถึงแชมเปี้ยนด้วยนะ Aloof สามารถทิ้งแชมเปี้ยนตัวใหญ่ๆ อย่างเช่น พี่เอโซฮะ Aloof สามารถทิ้งแชมป์ตัวใหญ่เช่นเอโซได้ คือมันเป็น cost 4ที่ทิ้ง cost 10ได้ คิดดูรวมถึงมัลไฟแล้วก็รวมถึงการ์ดเวท cost ใหญ่ๆหลายๆใบ อย่างเช่นลูเนชั่นหรือการ์ดเวทที่แบบเราจะมาพลิกเกม แล้วก็มีสิทธิ์โดน Aloof ทิ้งหมดนั่นเองเนาะซึ่งคือแบบเอาตรงๆนะ คือมันเป็นการ์ดที่ผมเกลียดมันมากๆเลย คือเมื่อก่อนมันน่าเกลียดกว่านี้อีกทุกคน เมื่อก่อน stat มันไม่ใช่อย่างนี้นะ เมื่อก่อน stat มันเป็น 4 ได้ 3 4 คือแบบ stat โคตรเยอะ stat โคตรแบบโคตรดีอะ stat ดีไม่พอความสามารถก็ดีด้วยนะฮะ ก็นะ มันก็เลยอยู่อันดับ 2 ไปเนาะ คือด้วยความสามารถที่มันแบบมันเกรียนสักขนาดเนี้ย มันสามารถทิ้งการ์ดหรือทิ้ง win con เราได้เลยอะนะฮะ เดี๋ยวว่าไปอันดับต่อไปกันเลย แล้วก็มาถึงอันดับหนึ่งของเรานั่นเองเนาะ อันดับหนึ่งนะฮะเป็นการ์ดที่เลื้อนตอนนี้เลย เป็นการ์ดที่หลาย ๆ คนใช้ Soul Cleave ครับ อ่ะ คือมันเป็นการ์ดรุ่นใหม่เลย มันเป็นการ์ดที่แบบเขาออกมาในช่วงปรับสมดุลเป็นการ์ดวาริตี้เนาะ ความสามารถ Soul Cleave ก็คือมันเป็น cost 3 Shadow Eye เป็น slow ความสามารถก็คือมันจะฆ่า unit หนึ่งตัว แล้วก็เสก unit ตัวนั้นเป็น 2 ตัวแบบไร้ตัวตน ซึ่งบอกเลยว่าแบบอันนี้มาก คือเพราะการ์ดเนี้ยมันทำให้แอนิเวียติด meta มันทำให้แอนิเวียกลับมาติด meta หรือกลับมาเก่งนะฮะ มันทำให้แอนิเวียกลับมาติด meta และกลับมาเก่ง มันทำให้เวโก้เก่งขึ้นด้วย คือมันทำให้เวโก้แบบจากเดิมอ่ะ จากเดิมที่เราต้องรอแบบ turn 9 turn 8ใช่ปะแต่นี่คือ turn 7เลย turn 7ถ้าเรามีของพอเราเวเอาเวโก้ได้เลย หรือแม้แต่แบบแม้แต่หลาย ๆ ตัวหลาย ๆ ตัวหลาย ๆ อย่างเลยมันประยุกต์ได้ใช้หลายอย่างมาก แล้วก็เป็นเหตุผลที่ทำให้น็อกเทิร์นกลับมาขึ้น meta ด้วยครับ เพราะน็อกเทิร์นคือแบบพอได้การ์ดนี้ไปอ่ะน็อกเทิร์นปูบอร์ดได้เร็วมาก แล้วก็บุกเร็วด้วย นอกจากนั้นนะฮะ Soul Cleave เป็นการ์ดที่สามารถเก็บ mana ได้ ก็คืออย่างหนึ่งก็คือมันเป็นการ์ดแค่3 mana ซึ่งคือแบบ what คือแบบมันเป็นการ์ดที่เก่ง และนั่นเสลอเก็บ3 mana ได้ และวิธีขัด Soul Cleave ก็มี 2 วิธีก็คือเราแบบเราจะฆ่า unit ตัวนั้นที่ Soul Cleave จะฆ่า แต่ถามจริงเหอะ ใครมันจะใช้ Soul Cleave ตอนที่ฝ่ายตรงข้าม mana เต็มๆลึกใช่ไหมทุกคนนะ คือคนที่เล่น Shadow Eye มาอย่างช่ำชองอ่ะเขาไม่มีทางใช้ mana แบบใช้ mana แบบยังไงดีอ่ะใช้ mana ที่ทั้งที่เรารู้ว่า mana ฝ่ายตรงข้ามสามารถขัดเราได้อะเนาะซึ่งมันก็ถามว่ามันมีการ์ดแก้ไหมมันก็มีการ์ดแก้แหละ มันแพ้แค่การ์ดใบนี้ใบเดียวครับ แพ้ Passage Unearned ที่เป็น cost 3เหมือนกัน แต่ไอ้ Passage Unearned อะเอาตรงๆนะ การ์ดนี้คือค่อยพูดทีหลังละกัน คือมันเป็นการ์ดที่แบบเราอะมันเก่งนะ แต่เราไม่มีโอกาสได้ใช้มันเท่าไหร่ เพราะเราไม่ค่อยได้เจอแล้วก็ไม่ได้เล่นแล้วเจอ Soul Cleave ทุกครั้งจริงไหมล่ะ นั่นแหละฮะก็ประมาณว่าสำหรับวันนี้เนาะก็ประมาณว่าสำหรับวันนี้เป็นอะไรมากท่านผู้ชมนะใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผู้ชมนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วเจอกันบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย